สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องมังกรคือเก่า ถูหญ้า ถูหญ้า ถูหญ้าลูก ถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อน เออ ถูหญ้าก่อน ถูหญ้า ถูหญ้าเร็วๆ ถูหญ้าเร็ว คันอยากกินนมนะ เร็วๆ เร็ว เออ เออ ถูหญ้าแล้ว มื้อนี้ก็พายุเข้าอีกพี่น้องเอ้ย ตกก็บ่แฮง แต่ว่า โดย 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 พู้นแม่เพิ่นหลกกล้าพี่น้อง ทนบ่ได้ อดบ่ทน ทนบ่อยู่ หมู่ดำเจ้าของบ่มีน้ำก็หลก เจ้าสิหลกไปดำไสน้อ น้องสาวหล่า คือว่าน้ำก็บ่มี ซักดุ้งบ่ เจ้าสิซักดุ้งบ่ น้องสาวหล่าสิดำหลกกล้าซักดุ้งพี่น้องเอ้ย หลกกล้าดำซักดุ้งเอา เขาเจ้าก็เฮ็ดไม้แหลมๆ แล้วก็แทงจุบลงไป แล้วก็ผู้หนึ่งก็เอาเข่าลงไป ผู้หนึ่งก็ซัก ผู้หนึ่งก็เอาเข่าลงไป เพราะว่าบ่มีน้ำฝน ฝนบ่ตก ตกอยู่แต่ว่าบ่แฮง โอ้ พี่น้อง หลกผู้เดียวงอมๆ อยู่พู้น หลกง่ายบ่เฮ้ย ป๊าด แป๊บเดียวเต็มกำ มา มา พ่อป้อน มา พ่อป้อน พ่อป้อน ทีมงานไส เขยหล่าก็ป้อนข้าวลูกชายพี่น้อง เอ้า คือบ่กินอยู่ คือเขี่ยถิ่มบัดนี้ ฮ้อนบ่ มา มา พ่อเป่าให้ อยู่สองคนให้แม่หลกกล้ามื้อนี้เนาะ เออ บ่ไปได้ บ่ไปได้ ฝนตก หนาว หนาว หนาว
นั่งเบิ่งแม่เด้อ
ฮะ โอ้ เก่ง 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 เป่าอีก เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มันยังฮ้อน โอ้ย ลูกก็อยากแฮง ฮ้อนก็บ่ฮ้อน เอา อยากไปแล้วบาดนี้ กินแล้วก็อยากย่างแล้วบาดนี้ โอ้พี่น้อง
มัดหนึ่ง
หลกแต่เฮิงน้องก็ได้มัดหนึ่ง
โอ้ได้ห้ามัด
ได้ห้ามัดเลย เอาโทรศัพท์ข่อยคือซูมบ่ได้อันนี้ฮะ
บ่ได้
บ่ลางมือมันก็ได้อยู่ มันได้สิซูมเข้ามานี่พี่น้องเห็นบ่ ซูมได้อยู่เห็นว่าก็ได้นี่ สิเอาส่ำใด บักใหญ่เลย <laughs> ยิ้มก็ยังเห็นเห็นฮอดแข้ว ยะ เอากะลีนี่เหรอ มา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 นั่งลงนั่งลง มามา อึบว้ายเออนี่นี่พอให้นี่จับเอาจับเอาจับเอาอันนี้เอา กินเองกินเองเออ กินเองอีกโอ้ยพูด เก่งอีหลี เก่งอีหลี เออ เอา กึบโอ้โห มามาพอตักให้มา คือเฮ็ดคำใหญ่แต่บาดนี้ คือเฮ็ดคำใหญ่เป่าอีก นี่ เอานี่เอา อึบโอ้ เก่ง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  สิไปไสบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มังกร มาแม่มาแม่ มามานั่งลง เอาลงก่อนข้างล่างนะมันหลายโพด มาลูกมามาอย่าออกไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เพื่อยืนให้กำลังใจแม่อีก ในรอบ 2-3 ปีบ่ จักปีบ่ได้โลกานี่ปีนี้เป็นปีที่ 3แม่นบ่ ปีนี้เป็นปีที่ 3จึงได้ลก มาก่อนมาก่อน มากินก่อน นั่งลง ลูก นั่งลง เออ มา มา พ่อป้อนมา พ่อป้อน พ่อป้อน อึ๊บ โอ้ เก่ง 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 นั่งลง นั่งลง อึ๊บ โอ้ เก่ง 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 โดย
กินน้ำบ่
บ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อ มาแม่ มา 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 กินหม่ำเร็วๆ จักหน่อยแม่หลกแล้ว เอ้า คือโดดตานั่นตานี่
ตาใด
ตาเดียวกันบ่ นั่งลง นั่งลง เออ มา มา พ่อป้อนมา กึ๊บ โอ้ เก่ง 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 สดกินเองพ่อ โอ้ เก่ง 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 โอ้ เบิ่งดูแม่เฮ็ดหยังน่ะ บ่ไปได้ บ่ไปได้ มาแม่ แล้วไปเว้าไปเลยดิ มาเด้อ มาเด้อ มังกร กินปลาหมอก่อ กินข้าวปลาหมอก่อ ไปเลยๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา มา นั่งลง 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 สิป้อนข้าวนี่ อีหยังอีกล่ะ บ่วงตก มันบ่ได้จูบบ่แล้วดอกเฮ็ดนานี่พี่น้องเอ้ย นั่งลง กรุ๊บ โอ้ เก่ง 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 สิ เป่าอีก มันเย็นแล้วลูก กินโลด
มันสิมานำ
ใส่กล้าเจ้านะ
สวัสดีพี่น้อง น้ำพอดีสองสอง
ไคแล้ว เขาเจ้าดำไว จับสี่จับห้า ซุมนี้ไค มันบ่ได้ห่างบ่ถี่เขาเนาะ พอดีงาม
กะเหมือนบ้งกินบ่
ใช่ บ้งกินก็สิเป็นหยัง ไปตัดดำ
เนาะ ไปดำมันก็กรอบคือเก่าแล้ว ยังบ่สิ
บ่ได้กิน คันบ้งกินยอดมันสิตายเนาะ
บ่ได้กินบ่
บ่ได้กินเด้ เห็นบ้งอยู่ซะ
หากบ้งน่ะเห็นอยู่ แต่คันบ้งกินเนี่ยมันใบเหียนบ่
สิแม่นเหรอวะ ม่วนบ่ บ่ได้หลกกล้า 2 ปี
ยอดตาย ม่วนไปแล้ว ยอดมันบ่เห็น
ป๊าด ฮากหลายอีหลีเนาะเฮ้ย
บ่เนาะ บ่ได้แม่นยอดใบมันเนาะ
บ่ ฮากหลายบ่
ฮากยาวอยู่ดอก
แต่ว่าหลกง่ายอยู่บ่
หลกง่าย มันบ่ได้ยาก บ่ลอย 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 ฮากมันฟูนี่ แต่ทางขอกมันก็อยากมีหญ้าอยู่
แต่ว่าไคกว่าตาแต่เก่าบ่
มันก็พอปานกันนั่นแหละ
กับซุมแต่เก่าเฮานั่นได๋ หญ้านั่นแหม
เออ ไคกว่าเก่า
เออ เป็ดนะ เต็มอยู่ทางหลัง ไปป้อนข้าวลูกก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โช โช อีเอื้อย เป็ด เอ้า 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 เอ้า
หลก หลก หลก
มาหำเด้ อุ่นตักขี้ดินเลย
ตักขี้ดินล่ะ
ของอันนี้มันข้าวอันนั้นเนาะ ข้าวเตี้ย ข้าวขาวมันก็สิหยาบคือกันนะ ว่าจังได๋ ว่าเป็นนำดินบ่
จักเลยเนาะ บางทีก็อยากหยาบเด้คันข้าวอันน่
ะ อันนี้หัวสักลงดิน มันก็มักดิน
เด้อ เด้อ
หลกกล้าถ้าฝนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใส่มันเบิ่ง มันคือมารินอยู่แฉะแฉะ มื้อคืนก็ตก ตกแฮงเติบ แต่ว่ามันบ่เหิง ฮอด 2-3 นาทีบ่ มาแล้วก็ไป เว้ย ขาด งาม โซ่ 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 เลือกเอาแต่ขอกมันก่อน เสียดาย ทางอื่นโลดดำไฮ่ดำนา บ่ได้มีน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน บัดทางเจ้าล่ะบ่มีฮอดน้ำ แอม ดาเอ้ย ดาเอ้ย <laughs> นอนแล้วก็เปลี่ยนคิวกันละบัดนี้
บ่มีเปลี่ยนแล้ว ชกหัว
ลูกชายนอนแล้วก็พ่อเพิ่นสิลงมาหลกเพิ่น โอ้ย คันเด้ หางูกิน มันก็ง่ายส่ำนี้แหละ หลกกล้าพี่น้องเอ้ย ลาแป๊บเดียว เต็มกำ ลอย เออหาม โทรหาอีลอยแน่ โทรหาอีลอยลกกาซอยเร็ว กางามบ่เสมอ ยังก็มีแต่ไอแท้
เอ้ยเนาะ
น่ะ
มาเอาโลดสิไปลกดอก
มา คอยว่าแล้วจะเอามันบุกกุบมือดอก ตอนนั้นเราคุ้มให้ลูกอย่าง ลูกย่างเป็นขอ กะงามพี่น้องเอ้ย นี่ กีบไปสู้อายุ 2 3 2 3 2 3กำลังเสริมไปใส่เนาะกำลังเสริมนี่เนาะ หนังต่างได้ไฮโซ หนังต่างลูกกะ พอดี มือแฮมหาคำเนาะมันก็สอง สองหรือสามเฮ้ยสองคำหรือสามคำมัน ถ้าตกนะแฮมหาคำ
โอ้ยจะไปนับหาคำหกคำ
จะไล่เดือนลาวแล้วเนาะถ้าไล่เดือนวันที่น่ะครบรอบเดือนนี้บ่
เขานับเอาวัน เออ
มื้อนี้บ่
ครบรอบมื้อนี้ไปหาอะไรหยังคำมันไม่แน่อะไร อ๋อ มาให้กำลังใจมีหัวทินก็ยิ้มเป้ยแล้วอยากเล่นน้ำ
เอ้ยเบิ่ง
ยิ้มเป้ยแล้วอยากเล่นน้ำ
มาแพงแน่มาแพงแน่
ไปเพลงแม่ไป
มาแพงแน่
เพลงแม่ไป
จู่ๆได้ไหม
อยากเล่นน้ำ เอาเลยโลกเนี่ยได้คือโลกไปโลกมา
ลกเป็นหนาดิ มันจังเอาขู่อันเลยมันจัง
บ่ลงได้บ่ลงได้ เด็กน้อยกับน้ำมันละเพ้อเนาะ ปูนบืนลง
แต่ว่ากกหญ้ามันก็ใหญ่ส่ำข้าวนะ แต่ว่ามันก็
มันบ่หลาย
มันบ่หลาย มันคือกกหญ้าเด้ กกหญ้าขาวเด้เฮ้ย
ยืนลกโลดมันจั่งไวเฮ้ย
โอ้ เลือดสิลงหัว
บ่เห็นเขาเจ้ายืนลกไวกันนะ หยังลูก เกิบก็บ่ได้ใส่ อย่าจับ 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 บ่จับบ่ได้ บ่จับบ่ได้
เบิ่ง เบิ่ง ดื้อ บ่ตีมันเลย
น่ะ น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่
ไปได้
แม่สิตีจักหน่อยเข้าได้นี่ อายฝนได้นี่
เอาไปอยู่ในไปลูกไป
ไป ไปไหนเนาะ ไปนอนไป
เออ ไปอยู่นอนจั่งสิขึ้นดอก
หยัง
ไปอยู่นอนก่อนจั่งจะเอา
เออ แม่ลกกล้า ถอดอันนี้ถิ่มเหี้ย มา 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 มา
ใส่เอาเด้อลูก ใส่เอา อายคน มันคือใบ
ยิน
โทรศัพท์ โทรศัพท์ ถ่ายไปเรื่อยๆ ภาษาที่เอาจากสะบงหนึ่ง ไปสิความเว้าหลายแท้เฮ้ย ยอดมันตายนี่ ไปดำใส่ก็บ่งาม เอาตอกมาได้ละ ตอกมาแน่
โอ้ย ฝนตกเลย
มา มา
เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
ประมาณได้ 10 มัดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอาโทรศัพท์ไปคืนผู้เจ้าก่อน บ่ตอกเลย เอาตอกมามัดก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ หลกกล้าถ้าฝน นี่ เจ้าของฮ้านไปไสล่ะ หล้า หล้า เฮ้ย เฮ็ดหยัง จิ เอ้า ลาป้าลุงลูก
ลา ลา ลา
ลา
ลาเนี่ยได้ลาเรียน
ไปละพี่น้อง
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี มาอีกแล้ว